ดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา พูดคุยกันเรื่อง ประโยชน์ของกระเทียมนะครับ อ่า ประโยชน์ของกระเทียมในการ บำรุง บำรุงไก่นะครับ อ่า กระเทียม มันมีประโยชน์หลายรูปแบบอยู่แล้วครับ แล้วที่เราให้ไก่เขากินไป เราให้เขากินไปเพื่ออะไร อ่า กระเทียมนะครับ ที่เราให้ไก่เขากินไปนะครับ ต้องเป็นกระเทียมโทนนะครับ ไม่ใช่กระเทียมกลีบใหญ่ๆนะครับ เป็นกระเทียม เม็ดเล็กๆอะครับ กระเทียมที่กินกับข้าวขาหมูครับ กระเทียมโทนนะครับ อ่า ต้องเป็นกระเทียมแบบนั้นนะครับ กระเทียมโทนนะครับ กระเทียมเม็ดเล็กๆครับ เราให้กินนะครับ เช้าก็ให้กินแค่สองเม็ดแค่นั้นแหละครับ เม็ดกระเทียมโทนนะครับ ไม่ใช่กระเทียมกลีบใหญ่นะครับ อ่า เราให้เขากินไปเพื่อ ทำความสะอาดครับ อ่า ทำความสะอาดในลำไส้ครับ เพราะว่ากระเทียมมันจะมีฤทธิ์ร้อนนะครับ กระเทียมมันจะร้อนนะครับ เขาก็จะช่วยทำความสะอาดลำไส้ครับ ทำให้ลำไส้สะอาดครับ อ่า แล้วอีก อีกอย่างครับ เราให้เขากินไปนะครับ ช่วง ฤดูที่แบบว่าฤดูหนาวแบบเนี้ย ฤดูหนาว ฤดูฝนนะ เราควรให้เขากินไป เราควรให้เขากินนะครับ ช่วงฤดูหนาว ฤดูฝน เพราะว่าอากาศมันเย็นครับ อ่า พวกเชื้อโรคอะไรตามพื้นมันเยอะอะครับ พอไก่เขาแบบเผลอจิกอาหารอะไรไปแบบเนี้ย มันก็มีเชื้อโรค เราให้กินกระเทียมไปเพื่อล้างลำไส้ครับ เพราะว่ากระเทียมเขาจะมีฤทธิ์ร้อนครับ พอกินเข้าไปเขาก็จะขับของเสียในลำไส้ของไก่ออกมาหมดเลยครับ อ่า แต่ว่า ช่วงฤดูร้อนเนี่ยครับ ผมจะไม่ให้กินเลยนะครับ อ่า ในช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงฤดูร้อนอากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วครับ อ่า แล้วไก่เขาไม่มีระบบระบายเหงื่อออกเหมือนคนนะครับ อ่า เขาไม่มีระบบระบายความร้อนแบบว่าเหงื่อออกอะไรแบบนี้ เขาถึงต้องอ้าปาก อ่า ถ้าเราให้กินไปหน้าร้อนแล้วทีนี้ กระเทียมมันก็ร้อนนะครับ พอกินไปปุ๊บมันเกิดร้อนจัดทีนี้เดี๋ยว overheat เลยครับ ข้างในล้มเหลวเลยครับ อ่า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ